ขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ The Choice THAILAND
เลือกได้ให้เดตค่ะ
อ๋อ
เออ
อันนี้ที่เขาเรียกว่าปรบมือสองจังหวะ
ใช่
ถ้าให้ขออีกจังหวะหนึ่ง
อะไร
รายการ Reality Game ลิขสิทธิ์ระดับโลกที่จะทำให้เดทในฝันคุณนั้นเป็นจริง
โจที่สาม
เออ อ่ะมีอะไรต่อไหม
ไม่มีแล้วมีแค่นี้แหละพอแล้วเอาคุยกับเขาสามคนสี่คนดีกว่ามองไงเป็นสามคนวะ
เออคุยทำไมล่ะยังเหลือสายตั้งเยอะเราเริ่มเลยดีกว่า
ไม่จะบอกจะบอก
ลืมลืมอีกแล้วลืมอีกแล้วมาสิมาสิ
ไม่ หน้าตาไม่เข้าพวกก็เลยมันไม่ได้มองอ่ะแต่ว่าเดี๋ยวย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าตอนนี้เนี่ยถ้าคุณเจมส์คุณเป้คุณโก้ได้ไปอีกหนึ่งคนแปลว่าปิดจ็อบ
เออ
อ่าแต่ว่าคุณเอได้อีกสองเพราะฉะนั้นเริ่มครับ
ถูกต้อง
ดีไซเนอร์สาวเสียงใส
เป็นดีไซเนอร์และเสียงใสด้วย
แล้วชื่อแปลกดีด้วย
ชื่อว่า
นักการ
หน้าการเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะนาการค่ะ สาวใต้ตาคมผมสั้น หัวใจร่าเริง เป็นทั้งดีไซเนอร์ แล้วก็เป็นทางพิธีกรนะคะ นิสัยส่วนตัวเนี่ย ง่ายๆ ตรงไปตรงมา สบายๆ ไม่งี่เง่าแล้วก็ไม่งอแงค่ะ แต่ว่าชอบ take care แฟนแล้วก็แอบโรแมนติกด้วยนะคะ ฉะนั้นวันนี้อยากจะมาจีบพี่ๆ ในแบบของหนูนะคะ มือใหม่กำลังหัดรักมันยังไม่เก่าไม่เก่ากับเรื่องความรัก ถ้า หากเธอจะมารักแบบจริงใจกันอย่างนั้นฉันก็โอเค เธอกำลังเข้าใจของฉันหรือเปล่า หรือเหยียบคันเร่งนี้ไปให้ฉันต้องเศร้า
สิบวินาที
เธอทำให้ฉันมั่นใจ
หมดเวลา
หมดเวลา หมดเวลา
เออ
เฮ้ย
ไม่รู้ว่าเขารออะไรอยู่
คิดเยอะไปไหนเนี่ย
เออ ใครก็ไม่ได้ใครก็ไม่โดนเดี๋ยวจะดูคนสุดท้ายหน่อย
เออ อ้าวเป้มา
ครับ คือชอบใส่หูกระต่ายนี่คือชอบกระต่ายแล้วใช่ไหมครับ
ก็แอบชอบค่ะ
เขาเป็นดีไซเนอ
เป็นดีไซเนอร์ด้วยนะฮะ
ร์
ก็จะบอกให้เลยแล้วกันนะคุณอากาศนะครับผม คุณเป็นตะก่ายตัวเมียผมจะเป็น เอ้ยจะเป็นตะก่าย เอ้ยตะก่ายทุยกระต่ายตัวเมีย
เออเออเดี๋ยวเช็คน้ำลายกันนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่จบเดี๋ยว ถ้าเป็นกระต่ายตัวเมีย ผมจะเป็นกระต่ายตัวผู้ให้แล้วกันนะครับ
เออ
โอ้โหเดี๋ยว
เดี๋ยว
เดี๋ยวเข้าใจโอ้โหกระต่ายนี่มันไม่หยุดเลยมันทั้งวันเลยนะ
ใช่กระต่ายนี่เป็นสัตว์ที่เออ
<laughs>
ซอยไม่หยุดครับผมพูดให้ครับ
หนาว บางทีเขาหนาวเขาก็อยู่ในกรงเขาสั่นเป็นธรรมดา
แต่พี่เป้ครับกระต่ายมันไม่ได้กันทุกตัวนะครับผมเตือนเลย
ครับ
อ่ะ
อะไรนะ
กระต่ายมันไม่ได้กันทุกตัวไง
เหรอ
เออ
มันอาจจะเจอกระต่ายตัวผู้อีกตัวหนึ่ง
เออ
ที่นั่งข้างๆ
ซึ่งกระต่ายตัวผู้ตัวนั้นเนี่ยเป็นยังไงมีดีอะไรถึงได้เขาไปอยู่
มันจะยิกกว่าครับ
ยิ่งกว่า
มันจะยิกกว่าตัวแรก
ยิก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 
ขยันขยันจะขยันกว่า
ซาดิสใช่ครับ
ตัวแรก
ถูกครับ
เนี่ยยิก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 
แต่ตัวที่สองจิ๊ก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 
ตัว
อันนั้นเขาใช้ใช้ความรุนแรงแล้วครับ
หนาว
อ้าว จะไปเป็นตัวที่สามไหม
ถ้างั้นตัวที่สาม
สุดท้าย สุดท้าย
เศร้าเลยเศร้า
นักการครับ
กระต่ายมี
คุณต้องวัดที่
ความถี่ ยิกไหนดี
มันเพี้ยน ทีมโก้ทีมเอทีมเป้ทีมไหนดีครับ ทีม
พี่เอเอค่ะ
เอ
บอกแล้วว่าคุณภาพน้อง
โอ้ ได้คนเดียวเมื่อกี้ตีอ้วนทำลืม
เชิญค่ะ
เชิญครับนี่ถ้าผมซื้อหวยผมถูกแล้วนะ
เออ
น้องเดินออกมาผมบอกเลยว่าเอเอแน่ๆ
ทีมเอแน่ๆชอบยิกนี้
เออ เออ
เจมส์
ครับ
ดู
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวที่จูบไปในมือผู้ชายนั่นน่ะ
ไม่เป็นไรมือสองก็เอา
เชื่อคนเลยอ้าวเริ่มครับ โอเค ตอนนี้ทั้งสี่หนุ่มนะครับมีโอกาสนะครับผมได้อีกหนึ่งสาวเท่ากันหมดเพราะฉะนั้นหลังจากนี้สาวคนไหนออกมามีโอกาสปิดจ็อบได้ทุกคน
ค่ะ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งสาวคนต่อไปนี้เนี่ย
สาวขาแดนซ์
โอ้โห
เปรี้ยวแซ่บ
โอ้
สุด ซีด
สุดสวิงริงเกอร์
โอ้ชื่อน่ารักน้องนิกกี้ครับ
นิกกี้
สิบวินาที สิบวินาที มาไหม มาไหม มาเชิญ เชิญ โอ้ เป็นไรเหนื่อย
โอ้โหนี่กล้ามใหญ่กับผมอีกแล้วครับเนี่ย
สวัสดีค่ะ
เอ้ย เดี๋ยวเป้าฉีกนิกกี้
น้อง นิกกี้
นิกกี้ค่ะ
นิกกี้ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
เรียก
พี่กิ๊กครับ
ฮะ
นี่นิกกี้มานานเหรอครับ
นิกกี้อนาถครับผม
นิกกี้อนาถ
คู่แข่งกับนิกกี้มินาจค่ะ
ชื่อว่า
นิกกี้ใบหนาด
อ๋อโทษทีครับผมนึกว่านิกกี้อนาถครับ
เออไม่ใช่ค่ะนิกกี้ไปนะแต่ว่า
วันนี้เป็นไงคะ
เออวันนี้ก็รู้สึกดีค่ะสวยค่ะ
เออ
มั่นใจเพราะว่าแต่งอ๋อมั่นใจเพราะว่าแต่งตัวออกบ้านหมาเห่า
ไปดูมาไปดูมาดอนน่ามาหรือเปล่า
ไหนคะ
ไม่มี
ไปดูมา
ไม่มีตังค์ซื้อบัตรค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแต่งตัวมาจากบ้านแล้วหมาเป็นยังไงบ้างคะ
น้องหมาเอาทุกตัวค่ะ
หมา
จะไปไหนอะ นี่กอดเลือกคนแรกก็ยังไปเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะ
เลือกคน
เดี๋ยว
ไม่ใช่เลือกคนแรกเขาเลือกแค่คนเดียว
เอาเหรอ
ผู้ชายเนี่ยขวาคนขวาเขาเลือกแค่คนเดียว
เดี๋ยว เจมส์ครับ
ครับ
กรรมตามสนองป่ะ
พี่ชาคิด
เออขอโทษนะครับนี่คือเจหมดโควต้าแล้วใช่ไหมครับ
หมดแล้ว ปิดจ็อบเลยแหละอันเนี้ย
นี่แหละเขาเรียกว่าอ่ะ
คุณภาพ
บุญวาชาติ บุญวาสนา
บุญ เออบุญบุญพาวาสนาส่ง
เออ
จริง
แล้วแล้วรู้ตัวไหมว่า ปิดจ็อบเรียบร้อย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อะ
คุณอาจจะมองว่าเขาดูหยาบกร้านดูหยาบดูไม่น่าคบหาแต่เสียงของเขาเป็นคนเป็นคนที่เสียงเพราะมาก
ครับ จริงเหรอ
ในโลกเอาเสียงสองคุยกับพี่เจมส์ทักทายพี่เจมส์สิหลับตาหลับตาหลับตา
หลับตา
หลับตาหลับตา
ไม่เอาไม่เอาอย่าไปดู
หลับหลับแล้วหลับแล้วหลับแล้ว
เออหลับตาหลับตาอ่ะเสียงสองทักทายเขาตอนเช้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เจมส์ วันนี้อยากทานไข่กระทะไหมคะ
กี่ฟองกี่ฟอง
กี่ฟองดีคะ
กี่ฟองดีฮะ
รับสักสองฟองดีไหมคะแต่ว่าวันนี้ออก
เออ ไส้กรอก
แถมไส้กรอกแบบรมควันอร่อยมากเลยอ่ะ
เออเออด้วยแล้วแล้วไส้กรอกลงกันมีชีสด้วยเอ
ครับ
อ
จังหวะที่หลับตาฟังและจินตนาการเกิดแต่คุณพระพอลืมตาโอ้โหประเสริฐสิ่งที่เกิดสลายหมดเลย
แต่เดี๋ยว คุณระวังพอคุณได้คุยกันในช่วงหน้า
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันอาจจะมีสิ่งที่ไม่น่าเกิดเกิดขึ้นก็ได้
นุกนี้คะไอ้นุกนิกกี้
ฮะ
ใช้น้ำหอมกินอะไรฉุนมากเลยมาเที่ยวเนี้ย
เปลี่ยนเราใหม่เพื่อนซื้อมาจากฝรั่งเศสเลยนะกินอะไรรู้ไหมคะ
น้ำหอม น้ำ กินอะไร
กินชะอม
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเจอกันรอบหน้า
ตกลงหนูมีตัวเลือกเลยต้อง
เออพี่เจครับจูมดีๆนะครับ
เออ
พี่ไม่อยากให้หนูแล้วพี่หันมาทำอะไรหนูอยากรู้
อะ
พี่หันมาทำไม
พี่อะใจพี่อะ
ทำอย่างนี้อายคนทางบ้านรู้ไหมพี่
โอ้ย
โอ้โห
อ้าวเริ่มครับ สาวคนนี้ครับคุณเจมส์ครับ เธอเป็นสาวพริตตี้
อืม
ขยี้ใจชาย
โอ้โห
แต่น่าเสียดายเจมส์หมดสิทธิ์
น่าสงสารจริงๆเชิญค่ะ
จ้าโอครับ โอ้โห
สวัสดีค่ะ ชื่อจ๊อโอนะคะ หมวยสวยหุ่นเพรียวค่ะ วันนี้มุมมองของจ้าโอนะคะ ความรักเหมือนสตรอเบอรี่ค่ะ นะคะ อยากกินสตรอเบอรี่ไหมคะหันมาสิคะ
อยากครับอยาก
อยากไหมคะ
อยากครับ
แล้วมุมมองความรักของพี่ๆล่ะคะ เป็นสตรอเบอรี่แบบไหน หวานหรือเปรี้ยวคะ
มาเลยดีกว่า
ค่ะ
นะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงครับเจมส์ครับ
ผมจะบอกเลยว่า เหมือนเมื่อกี้ชีวิตผมตกนรกแล้วได้ขึ้นสวรรค์อีกรอบหนึ่ง
อ้าวมาเอางี้ดีกว่า
ยังมาชีวิต ยังไงคะ
อันนี้ไม่ต้องพูดทีละคน
ค่ะ
มาวัดกันที่ท่ากินสตรอเบอรี่ของผู้ชาย
เออ เวลากินแล้วได้รสยังไงสีหน้าเป็นยังไงขอคุณโก้ก่อนไหม
เชื่อ คุณโก้ก่อนเลยดีกว่า
เชิญค่ะ คุณโก้ เดี๋ยวได้ทุกคน โก้เอเอเป้ได้ทุกคนอะไร ไม่มีหมดแล้วโควต้าหมดโก้เชิญค่ะได้ทุกคน
เอ่อ อ่า อาหารข้างครับหันข้างครับ
เลือกเลือกเลยได้ไหมครับ
ฮะ
ยังครับเขาเลือกเราครับโก้อยู่ตรงนี้ค่ะ
อ๋ออ๋อเขาเลือกเรานะฮะ
อ่า
ลูกเออ
เร็ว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 จะดูคนต่อไป
เอ้ยกลับไปดูเมียก่อนนิกกี้น่ะ
ก่อนกินต้องจุ๊บก่อนหนึ่งที
นี
อ่า
่ มีจุ๊บด้วย
อ่า
เออ
แล้วก็ อ่าอ่า
ไปให้เอาใบออกก่อนเออเป็นไงบ้างคะ
อ่า โอ้
เออโอ้ด้วยมีโอ้
มีมีปิดท้ายด้วยนึกว่าโฆษณาน้ำอัดลม
อร่อยไหมอร่อยไหมอร่อยไหม
ฟินมากอร่อยมาก
ฟินมาก
อร่อยมาก
ไม่สตรอเบอรี่ไม่รู้อ่ะแบบเนี่ย
ฟินมาก
อืม
ไปไปนั่งฟินที่เดิมไปเชิญปรบมือคุณโก้หน่อย
เชิญเอครับ
อยากรู้ว่าคนนี้เขากินสตรอเบอรี่เขาจะเป็นยังไง
ผมกินทุกวันครับสตรอเบอรี่ครับ
จริงเหรอคะ
โอ้โหอ่ะอันนี้คืออะไรครับ
อะไรคะ
ห่วงครับ
เออแล้วไงคะ
ห่วงเนี้ยมีรูนะครับ
ค่ะ
แต่ห่วงหนูพี่มีค่าคอนโดให้
โอ้
สรุปแล้วเขายังเหลือเขายังเหลืออ้าวมาสตรอเบอรี่ของคุณ
เออ กินทุกวันด้วยนะสตรอเบอรี่เนี่ยเออเออ
เอเอ
ทำไมกัดทำไม
ผมกินแบบกระต่ายครับ
อ๋อ
ซอยทีที
เออ เออเออเออ รสชาติกันรสชาติรสชาติหน้าตาความฟิน
ไม่เคย
อ๋อเป็นสตรอเบอรี่
ไม่แดกครับคนแดกได้ครับผมครับ
เออเชิญค่ะ
อาจารย์ เป้ครับ
เชิญค่ะอะไรอะไร
คนละกลับไปกลับไป
ไม่เกี่ยวเจมอย่ามาเกะกะเขา
อืม
พี่เป้เชิญค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะฮะ
ไปไหนไปไหนคะ
เอาไปไหน
เดี๋ยวตกเวทีค่ะ โอ
โอ้โห
้
โอ้โห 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 บอกแล้ว มิสเตอร์เกรย์
เออ
จริงๆ
อร่อยไหมคะ
เออ
สำหรับ
เป็นไงฮะกินได้ไหมครับ
ขอขอดูนี่นะฮะเอ้ยไม่ใช่ดูนี่ก่อนครับ
ครับ
เป็นรอย
เข่า
อ๋อ
เป็นรอย
อืม
ผมยอมเจ็บเพื่อกินไอ้เนี่ยครับ
เออ
อ้าวเชิญ
เชิญค่ะคุณเป้ โอเค
เอาละ อ้าวทีมโก้ทีมเอทีมเป้
ทีมไหนดี
ที่ไหนดีครับ
ขอเลือกที่
ทีมไหนครับ
พี่เป้ค่ะ
ทีมเป้ครับโอ้โหลงทุนได้ผลจริงๆปิดจ็อบทีมคุณเป้เรียบร้อย
ทีมเป้ เอ อ แล้วลักษณะเจ็บจริง
แจ่มจริง
เจ็บจริงใช่ไหมคุณเป้
มา
ไม่จริงครับแต่แอปครับไม่ใช่
อ๋อ
เออ
มีแอปด้วย
เออ
คุณเป้ปิดจ็อบไปละ
ปิดจ็อบไปแล้วแต่ผมว่าเราเนี่ยปิดเบรกไหม
ปิดเบรกดีกว่า
ปิดเบรกสักนิดดีกว่าแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกัน
เพราะว่าคุณโก้คุณเอเอเขาได้แบบไปเช็ดเรดาร์สักนิดนึง
อ่าแล้วเดี๋ยวกลับมาคาดฝันกันต่อ
ค่ะ
สักครู่เดียวครับ